<laughs> อุ๊ยถ่ายคลิป TikTok แล้ว ท่านี้แฟนหนูสอนมานะคะ ไอจีดีสุด แบบนี้พี่คงไม่หลับไม่ทำพี่อยู่กับเขาสองคนเหรอครับ ใช่หนูอยู่กับแฟนหนูนานแล้ว หลายเดือนมากแล้ว ตั้งแต่สงกรานต์อะ หนูคบกับแฟนหนูมานานมากแล้ว ถ้าทุกคนจะให้หนูเลิกคงไม่ได้นะ แล้วเขาไปไหนเห็น ไม่บอกพี่ โอ๊ยแฟนหนูบอกนะ ไปไปบ้านเพื่อนพี่เขา วาสนาเขาดีจัง ติดใจแฟนแล้ว แฟนหนูหล่อค่ะ คืนนี้ก็คงจะนอนไม่ได้เพราะว่าแฟนไม่รับโทรศัพท์ <laughs> พี่อยู่จังหวัดไหนคะเขินจังหวัดชลบุรี
ทำไมมันคล้ายกับเธอทำร้ายตรงใจ เธอดึงมือฉันขึ้นมาเพื่อผลักฉันลงไป ลงไปฉันร่วงหล่นลงไปในความมืดมนเธอคงจะมองมนแต่ฉันอยาก ให้เธอได้รู้เธอรักเธอมากเพียงใด ขอบคุณที่เธอ
แจกไอจีหน่อยครับไหนเอาจะ มา อยู่แบบนี้แฟนไม่ดัก แฟนหนูก็ทำแบบว่า ที่รัก ถ้าอยู่กับพี่จะตำ ส้มตำให้กิน <laughs> ไม่เอาอ่ะ ไม่ แฟนหนูก็จะชอบทำแบบที่รัก ไม่ใครละนิว ไม่ใครละนิวเพจอะไร เขินนะเขินนะ แค่ฉัน ตำกับแฟนพอใช่ปะใช่ กับแฟนฉันคนเดียว ฉันก็ไม่เอาคนอื่น ตาค้างเลย เขินหน้ากินแทนค่ะ คืนนี้ก็เธอไม่รับโทรศัพท์ <laughs> แปะไอจีหน่อยถ้าแฟนเอาคนอื่นละ ก็ ก็แล้วแต่ กัดปากอีกรอบค่ะ ก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่เขา ถ้าแฟนคนอื่นก็แล้วแต่เขา เศร้าละไม่เศร้า เพราะว่าคนก็จีบหนูเยอะมากแต่หนู เลือกที่จะไม่คุยเพราะว่า หนูดู หนูดูคนที่แบบว่าเข้ามาในชีวิตหนูนิสัย พูดจาไม่เพราะ หนูก็ไม่คบพูดจา อ่าแบบว่า พูดจาไม่ไพเราะเข้าใจไหมหนูก็จะไม่คบมีแฟนแล้วน่ารักไปเอากับคนอื่นก็สับบทเลย ถามนี่คิดยังครับ พี่ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอครับบางคนที่มามี ซื่อสัตย์ที่สุด ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าคนคุยกับหนูก็เยอะแต่หนูแต่หนูแบบว่าไม่เลือกคุย เพราะว่าอะไร ไม่มีคนที่ใส่เหมือนแฟนหนูเลย แฟนหนูอาจจะไม่สนใจหนูเท่าไหร่อาจจะแบบว่า ติดการ ทำงานหรือว่าการซ่อมรถการที่เขาชอบอะไรเขาจะแบบว่า จะทำได้แค่อย่างเดียวไม่ได้แบบสมองเหมือนเราอะคือแบบทำได้หลายหลายอย่าง เขาจะทำมินลาบ มินลามนี่ก็ อ๋อไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ถ้าเขาคิดจะนอกใจ ต่อให้เราสวยแค่ไหนเขาก็นอกใจอยู่ดี ความสวยไม่ได้หยุดผู้ชายได้ คนมันเจ้าชู้นะทำยังไงมันก็เจ้าชู้ หนูก็เจ้าชู้เหมือนกันแต่หนูแค่ไม่บอก แค่นั้นแหละนะจ๊ะ ที่ฉันจะทำ คืนนี้พอเธอไม่รับโทรศัพท์ แจกไอจี แจกไอจีเหรอ
Girl, you look good to me. Oh, girl, you look good to me. Oh.
แจกเอาจะทำไมผมต้องก้มหน้าตลอดครับ ก็ไม่รู้ว่าก้มทำไม
อ้อนวอนอธิษฐานกับดาวที่ตกจากฟ้าว่าขอให้เธอ
ดีแล้วงับไม่นอกใจซื่อสัตย์ที่สุด ดีครับคุณสวัสดีค่ะ ใช้ งับ ใช้วาร์ปแจกอจอฮะ
ฟ้าฉันยังรอ
ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
มีแค่เพียงน้ำตาและฉันในคืนนี้ มีเพียงหยดน้ำตาที่คอยกลบมือฉันยามวิกาลแม้ใจจะเจ็บจนทรมานก็ยังคงเก็บอาการไว้ได้ทุกคราวว่ารักเธอมันคงไม่มีความหมายจะเอาแต่ซ้ำเติมแล้วเธอก็เดินจากไป คอยภาวนา
เชื่อไหมว่าเปลี่ยนจากเฟรมเป็นผู้ทำความสะอาดรีเทนเนอร์เนี่ยเราให้คะแนนได้แบบล้านเต็มพันเพราะอะไรเพราะว่าเฮกเตอร์เนี่ยเขาอ่อนโยนกับรีเทนเนอร์ไม่เกิดรอยขีดข่วนแต่แค่แช่ทิ้งไว้ก็พอแล้วไม่ต้องเปลืองแรงค่ะลดแบคทีเรียลดเชื้อไวรัสและที่สำคัญต้องเลือก
ทำไมนอนดึกจุงเลยครับชุดนอนเหรอครับ ชุดนอนไม่ใช่แบบนี้ ติดตา ชุดนอนหนูไม่ใช่แบบนี้ ไม่นอนง่ายหรอครับใช่หนูนอน นอน